สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ มาครับ อีกคลิปหนึ่งครับ มาชมทีมรวมดาราครับ เตะบอล ทีมรวมดาราครับ นี่ครับ สุดยอด บรรยากาศการแข่งขันครับ ฟุตบอลกระชับมิตรครับ ผู้กองออกมาผู้กองมาเป็นโค้ชอยู่ไหม มาพี่เจ้าไหมนั่นคือ มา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 
เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันที่นี่ละคนละ5 นาที
มาผู้กองมาเจ้ามากูซื้อนี่เจ้าอะ มาครับ เออ นี่ผู้กอง นี่ครับ เออเจ้าต้องมาบอกพี่ตัวขางสนามนี่คือ
ไอ้ที่โตคนแบบ
เออ นั่นคือ
ประกบสองเลย เย้ เอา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 
มาครับ
ขวาวางขวาวางสวยสวย ดีดีเดี๋ยวลง ลงเลย
นี่ ลำหนาบ่
บอกก่อนเร็วหรอ
อัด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 
เอาเอาเอาอยู่ เร็วอยู่อย่าลงสั้น สนามบ่เรียบครับ สนามบ่เรียบ เปลี่ยนพักพักพัก เปลี่ยนคนละ5 นาทีเฮา
มาครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ ไปรับผู้เล่นครับ มาครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งการแข่งขันฟุตบอลครับ สั่งแม่โคตรแม่ <laughs> เออ พากไปเลยตัว เอา โยโย่อะ
เอาน้องกึมอย่ามาวงไหมน้องกึม โอ้ย
ครับ
ผู้บาดเจ็บครับ
ผู้เล่น
ผู้บาดเจ็บ
ผู้เล่นตัวสำรองครับ
ผู้บาดเจ็บครับ
นะผู้บาดเจ็บ
บาดเจ็บ บาดเจ็บครับบาดเจ็บ
ใส่อีก
บาดเจ็บครับ มีอาการที่โคนขาหนีบครับ
มือ
โคนขาหนีบครับ เหมือนโต้งครับ โต้งมีอาการที่เอ็นร้อยหวาย
นี่
แต่ว่าสาเหตุนั้นยังต้องสืบสวนกันอีก
คนตังโผ
ขวาบ้างขวาบ้าง เอาบอลลงกันเอาบอลลงกันใจเย็นเงยหน้ามานี่
โอ้ยนอ จับบอลไหม โอ้ย นี่ครับสปปปากครับ ว่าไงวินัยไกรบุตรว่าไง ทำไมจับบอลไม่ได้เมื่อกี้ครับ
เบสิกทิ้งไป1 อาทิตย์ครับ สภาพไม่ได้เลย
หมวดเสือหมวดเสือไหมหมวดเสือ จานเป่าเป่าเป่า เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มีครับมีครับ ไม่พุ่งครับไม่พุ่งครับจุดโทษครับ นอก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  นอกเขตนอกเขต
หลายกว่าเป็นงูเถียงเอาแล้ว
เอา โอ้โห นี่ครับ ช็อตเด็ดครับ <laughs> เสียความมั่นใจเลยพี่ตักแดงอ่ะ <laughs> ยูหาเราถึกแล้วมังละ มันไกลโบดมังละจุดตัวละ ไงครับ เกิดอะไรกันครับ โว้ย โอ้ตาย เกิดอะไรกันครับ กับปีตองแดงครับ ยิงอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหพี่ทอง เสียใจไหมครับพี่ทองครับ นี่ครับสีสันครับ การแข่งขันกีฬาครับ ของตลอ เมืองสวงครับ นี่ครับ เมื่อกี้ ยังไงครับโฟครับมีความรู้สึกยังไงครับเมื่อกี้
โทษนะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับมือโปรของเรา
มือประตูดีไหมครับเมื่อกี้
สุดยอดครับ
โอ้โห
พุ่งถูกทาง
ยิงคนยิงนิด
หลับหูหลับตายิง
แล้ว โอ้มีเหลือก็เสียบได้ไหมมีเหลือนะ เราสัมภาษณ์มือประตูครับสัมภาษณ์เลยครับ พี่เหลือครับเมื่อกี้ยังไงครับทำไมถึงไม่เข้าครับเมื่อกี้
ทำไมถึงไปทางซ้าย
มันง้างขาตะไกลโพด
รู้ที่ทางเลยใช่ไหมครับ
ง้างขามาตั้งแต่ อันสวนเลยพี่ เห็น
แต่
ง้างขา
หัวท้วนหมดเลยอ่ะ
แต่หนาทีมันเปิดแล้ว
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ มาเจอกันใหม่นะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ